สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะไพโอ ไพ ไพนีแมนไพโอแมนเพียนแมนอะไรก็ไม่รู้ เค แปดสิบ เออ ทีนี้ผมบายพาสสปริงให้แล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูวัดกระแสก่อนนะนี่แบตแบตแบตที่พี่ส่งมานะ มันกินกระแสประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ แอมป์ นะครับ แต่วงจรเขาน่าจะล็อกไว้แล้ว วงจรตัวนี้ไม่โมไม่ได้แล้ว วงจรที่เปลี่ยนไปก็เท่าเดิมครับ หลอดมันกินกระแสประมาณนี้เอง ถึงจะวงจรแรงแค่ไหนก็ได้ได้แค่นี้แหละครับ ดูนะครับ จะแตะ กดค้างปิดนะครับ เทอร์โบ ปุ้ม สิบเจ็ด แอมป์นะ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ เห็นไหมครับ สิบเจ็ดจุดแปดสาม โอเค แบตพี่นะ สิบเจ็ดจุดแปดสาม ทีนี้ ลองมาดูตัวนี้ อันนี้แบตของ ธนากร ที่ผมใช้ทดสอบอยู่นะครับ ก็ ติดนะครับ ไฟฉายนะครับเวลาเปิดปกติ ดูนะครับ ดูกระแสนะครับ พอพี่เปิด step ธรรมดานะครับ นี่ครับ step หนึ่งครับ ไฟฉายนี่นะ นี่นี่สว่างนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โหมด high มันอะจะ สิบ แอมป์ คือสว่างมากนะครับ แต่ถ้าพี่อยากเข้าเทอร์โบก็คือกดสองทีนะครับ นี่ จึ๊กจึ๊ก นะ มันกระโดดไปที่ สิบเจ็ด แอมป์ สิบแปด แอมป์ โอเคนะครับ ก็คือได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะ ชาร์จเต็มหรือเปล่าไม่รู้ครับตัวนี้ นี่ของธนากรชาร์จเต็มมา ผมใช้ทดสอบอยู่ เดี๋ยวขอเก็บไว้นี้ก่อนนะครับ อ๋อ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ทดสอบอ่าค่าความสว่างกันนะครับ ตัวนี้ บายพาสสปริงแล้ว สเปคโรงงานมันบอกว่า หกพันสี่ร้อย ลูเมนใช่ไหมครับ แต่ผมเคยทดสอบได้ เจ็ดพัน ลูเมน เรามาดูกันครับ ตัวนี้ ผมจะเทอร์โบเลยนะครับ สว่างเลยเว้ย <laughs> โอเคนะครับ เทอร์โบเลยนะครับ บุ้ม โอเคนะครับ รู้สึกว่าจะแรงของกว่ากว่าของธนาของธนากรนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ แปด เจ็ด ห้า สาม หก คูณ ศูนย์จุด เก้า ศูนย์สามเก้า แปดเจ็ดห้าอ๋อ เอาใหม่ครับ ตั้งค่าผิด โอ้ ได้ตั้งเจ็ดหมื่นลูเมน โอเค แม็กใหม่ครับ <laughs> ตกใจเลยครับ ทำไมนะ หนึ่งครั้งกดเทอร์โบครับ สองที บุ้ม เจ็ดสองหนึ่งหกนะครับ เจ็ดสองหนึ่งหก แหมเมื่อกี้กดผิดตกใจเลย ดูนะครับ เจ็ดสองหนึ่งหก คูณ ศูนย์จุดเก้าเก้าอะไรนะ ศูนย์สามเก้า ครับ เท่ากับ หกพันห้า หกพันห้าร้อยยี่สิบสอง ลูเมน ก็คือเกินสเปคนะครับ อ่า ทีนี้มาดูแบตของธนากร แบตพี่ผมยังยังไม่ได้ชาร์จเต็มนะ แต่แบตธนากรนะชาร์จเต็มมาแล้ว นี่ของแบตแบตของธนากร แบตชาร์จเต็ม ดูใหม่นะครับ ดี เปิด ดึง เทอร์โบ บูม โอเคนะครับ ของธนากรได้ แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ดูดูดีๆนะครับ แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์สามเก้า เจ็ดพันสามร้อย เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูเมน ของพี่ดูนี่นะ ของธนากรที่ผมทดสอบหลอดเดียวกัน ของธนากรยังไม่บายพาสได้ เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง ลูเมนนะครับ แต่ของพี่พอบายพาสสปริงแล้วได้ เจ็ดสามเก้าหนึ่ง อ่า ก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะวัดวัดแบตให้ดูว่าแบตพี่กับแบตธนากรทำไมมันคนละผมวัดแบตวัดแบตให้ดูด้วยนะครับ คลิปที่แล้วของธนากร ได้ เจ็ดพัน ลูเมน แต่ตัวนี้ได้ถึง เจ็ดพันสามร้อย นะครับ บายพาส สามจุดเก้าหนึ่ง เห็นไหมครับตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ สามจุดเก้าหนึ่ง นะครับ แบตพี่นะ แบตของธนากร ขออนุญาตเก็บก่อน สามจุดเก้าแปด โอเคนะครับ ต่างกันนิดเดียว แต่แบตตัวนี้มันแรงกว่า เออ ผมงงอยู่เลยนะครับ ขอบคุณครับ